วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูที่ดินนะครับผมเป็นที่ดินโฉนดนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ นะครับผมโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่นะครับ23 ไร่นะครับผมเป็น2โฉนดนะฮะที่ดินแปลงนี้ผมต้องบอกว่านะครับจุดที่สำคัญของที่ดินแปลงนี้มันอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับติดกับคลองใหญ่เลยแม่น้ำอยู่ด้านหลังแปลงก็คือทางด้านขวามือของผมนี่เองนะครับผม การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ผมพาท่านผู้ชมมานะผมวิ่งมาจากถนนสายเอเชียนะฮะแล้วก็เข้ามาถนนหมายเลข117เป็นถนนสายขึ้นเหนือสายเก่านี่แหละฮะที่จะไป พิจิตรไปพิษณุโลกนะครับผมจากตัวนครสวรรค์เนี่ยเดินทางบนถนนหมายเลข117มาเพียงแค่32 กิโลเมตรเท่านั้นเองต้องบอกว่าที่แปลงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะอยู่ห่างตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์เพียงแค่32 กิโลเมตรนะครับผม จากถนนหมายเลข117เข้ามาที่แปลงที่ดินนะครับเพียงแค่18 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะเดินทางต่อด้วยถนนหมายเลขนว3009นะครับเข้ามาอีก18 กิโลเมตรนะครับ จากถนนหมายเลข3009นะฮะนวนครสวรรค์3009เนี่ยเข้ามาเพียงแค่18 กิโลเมตรนะฮะแล้วเดินทางต่อมาด้วยถนนคอนกรีตนะครับผม ส่วนถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสาธารณูปโภคนะผมต้องบอกว่าที่แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็จะมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีถนนสาธารณะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่ดินก็คือผืนนี้ท่านผู้ชมดูนะทั้งซ้ายทั้งขวามือผมนี่แหละอย่างที่ผมบอกไปนะที่ดินแปลงนี้มัน2โฉนดนะครับผมโฉนด2ใบนะฮะใบแรก20ไร่2งานส่วนใบที่2ก็อีกประมาณ2ไร่2งานนะครับอยู่ฝั่งที่ติดกับแม่น้ำนะฮะแม่น้ำฝั่งนี้หรือคลองเนี่ยเขาเรียกว่าคลองห้วยชันนะครับผมอยู่ทางด้านขวามือผมนะครับ แปลงนี้นะครับลักษณะที่ดินของแปลงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นที่นานะครับท่านผู้ชมนะเป็นที่นาเนี่ย ที่อำเภอชุมแสงเนี่ยผมต้องบอกว่า จะเน้นเรื่องของการทำนาจะได้ผลผลิตที่ดีมากเลยนะฮะเนื่องจากว่าน้ำดีนะครับอันดีไม่ดีไงเดี๋ยวผมจะบอกจะเล่าเรื่องน้ำให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมนะอยู่ห่างจากตัวอำเภอชุมแสงนะครับผมเพียงแค่9 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ9 กิโลเมตรห่างจากตัวอำเภอชุมแสงนะครับจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเดินทางมาใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพียงแค่3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมระยะเวลาระยะทางนะฮะ260 กว่ากิโลเมตรนะครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับผมเนื้อที่นะครับรวม 23 ไร่นะฮะฝั่งทางด้านซ้ายมือผมคือด้านนี้นะครับด้าน ทางด้านนี้คือด้านทิศตะวันออกนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับหันหน้าออกทางด้านทิศตะวันออก ส่วนแม่น้ำเนี่ยที่ผมบอกไปอยู่ด้านนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยติดไปตรงนี้เลยท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงประกอบนะครับมีแม่น้ำอยู่ทางด้านทิศตะวันออกทางด้านนี้นะครับผมก็จะมีที่ดินแปลงโฉนดใบแรกนะฮะ2 ไร่ 2 งานคือแปลงนี้นะครับผมไปถึงต้นมะม่วงเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นต้นมะม่วงเรียงรายอยู่ไหมที่นาค่อนข้างจะดูชัดเจนตรงที่ว่ามันจะมีคันนาอยู่นะฮะ อยู่ตรงนี้ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ที่เห็นต้นมะพร้าวแนวนี้นะครับในที่เราทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะประมาณ10 กว่าต้นนะครับก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับผมส่วนเรื่องไฟฟ้าท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเสาไฟอยู่ตรงนี้นี่เองอะ สายไฟเนี่ยครับผมอยู่หน้าแปลงนะครับผมมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้าเกิดมองที่ดินเนี่ยถ้าถือเคล็ดว่าไม่อยากได้ที่ดินให้มีถนนผ่ากลางเนี่ยผมต้องบอกว่าแปลงนี้มันสองโฉนดอยู่แล้ว ที่ดินผ่ากลางเขาอาจจะบอกว่าที่มันอกแตกหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะฮะมันเป็นโฉนดใครโฉนดมันนะครับผม ส่วนอีกฝั่งทางด้านขวามือผมนะด้านนี้ท่านผู้ชมดูนะด้านนี้เลยที่ผมชี้ไปทั้งหมดเลยนี่นะ ทางด้านนี้นะครับเนื้อที่20 ไร่ 2 งานนะครับ20 ไร่ 2 งานนะครับที่เห็นมีข้าวสีเขียวๆเหลืองๆนี่แหละครับผม จะหันหน้าออกทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ส่วนเนื้อที่นะครับก็คือจะยาวไปท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นข้าวเขียวๆยาวไปถึงด้านหลังเลยนะฮะถึงด้านนู้นเลยนะครับผม ยาวไปทางด้านนู้นนะครับ ส่วนถนนที่ผมเห็นเนี่ยความกว้างก็น่าจะประมาณ5 เมตรได้อยู่นะครับผม5 เมตรได้ก็ส่วนใหญ่ที่รถสัญจรก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถไถรถอีแต๊กนะฮะเอาไว้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม ถัดมานะครับทางด้านนี้กันบ้างนะทางด้านทิศเหนือนะครับคือด้านนี้นะทิศเหนือผมเนี่ยต้องบอกว่าจะมีหมู่บ้านเนี่ยบ้านหลังสุดท้ายที่ห่างไปท่านผู้ชมเห็นหลังคานี้ไหมฮะ อยู่แค่นี้เองนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะฮะห่างออกไปแค่นี้เองนะครับผมเพียงไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วแหละ ครับ ผมเดินเข้ามาด้านในนะครับก็อันนี้คือแนวคัน ระหว่างที่อยู่ตรงกลางนะฮะเป็นแนวเดินเข้าไปสามารถที่จะ จริงรถไถน่าจะวิ่งได้เนาะผมมองว่ารถไถวิ่งเข้าไป ถึงท้ายแปลงได้เลยนะครับ ส่วนที่ดินก็คือแปลงนี้แหละที่เห็นมีสุดแนวกรอบคือต้นมะพร้าวนี้เลยนะครับต้นมะพร้าวเนี่ยประมาณ10 กว่าต้นได้10ขึ้นไปนะ ทางด้านที่ผมยืนอยู่ทางด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะพระอาทิตย์จะตกทางด้านนี้นะครับผมทิศตะวันตกนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มองหาว่าอยากจะมีที่นานะครับผมก็บรรยากาศดีๆนะผมว่าแปลงนี้ก็เหมาะนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมต้องบอกว่าที่อำเภอชุมแสงนี้นะครับถ้าเกิดมองเรื่องของ แหล่งน้ำเรื่องของน้ำนะครับทรัพยากรเรื่องน้ำเนี่ยต้องบอกว่าน้ำที่เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับเป็นเขตที่ส่งน้ำนะครับจะมีคลองส่งมาจากเขื่อนภูมิพลนะครับจังหวัดตากนั่นเองนะครับ เขาก็จะทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะฮะทุกฤดูก็จะเป็นปลูกข้าวนะครับอย่างที่ผมเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นมีการปลูกแตงกวา ปลูกมะเขือ ก็จะเป็นพืชในส่วนของพืชผักค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ส่วนเนี่ยชุมชนอยู่แค่นี้เองท่านผู้ชมดูนะผมจะซูมให้ดูนะเนี่ยถัดไปนิดเดียวเนี่ยครับก็จะเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเนี่ยใหญ่เลยด้านนี้นะครับผมห่างไปแค่ไม่ถึง100 เมตรนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นบ้านเรือนคนแล้วแหละไม่เปลี่ยวนะครับส่วนเรื่องของไฟฟ้านะฮะก็อยู่หน้าแปลงนี้เลยนะฮะมีไฟฟ้ามีอะไรอยู่หน้าแปลงนะครับผม แปลงนี้จริงๆมันเป็นที่นามันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะผมก็อยากจะบอกว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มองหาว่าอยากจะมีที่ดินนะครับเอาที่ดินเป็นที่นาเนี่ยเอาไว้ปล่อยเช่านะครับเอาไว้ เก็งกำไรหรืออาจจะถือไว้เพื่ออนาคตอย่างเงี้ยครับแปลงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรนะครับแต่เกิดท่านผู้ชมท่านใดนะฮะหากมองว่าอยากจะมาปลูกบ้าน ที่นี่อันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่แนะนำนะครับที่แปลงนี้ก็คือปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดฤดูกาลที่น้ำมาเยอะหน่อยที่นี่ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะผมต้องบอกตรงๆไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าซื้อไว้เพื่อจะเอาไว้ปล่อยเช่านะครับปล่อยเช่าทำนานะฮะให้คนเช่าเนี่ย เก็บค่าเช่าเนี่ย ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับกับราคาผมบอกราคาไปเลยละกันราคา 95,000 บาทต่อไร่เท่านั้นเองครับผมเป็นโฉนดนะฮะครุฑแดง 95,000 บาทต่อไร่ติดคลองติดแม่น้ำนะครับผมติดแม่น้ำใหญ่เลย แม่น้ำเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพจากมุมสูงเอานะครับผมจะไม่ได้พาท่านผู้ชมเดินไปนะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมถ่ายเป็นช่วงถ่ายทำช่วงเย็นนะครับมันค่อนข้างที่ จะมืดแล้วนะครับผม ผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงก็ได้ครับเรื่องของระยะทางนะครับเดินทางจากตัว อำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยวิ่งมาตรงถนนหมายเลข117นะครับที่เป็นสายเหนือเป็นสายขึ้นเหนือสายเดิมนี่แหละครับผมที่จะมาทางพิจิตรทางพิษณุโลกนี่แหละครับผม วิ่งมาทางด้านนี้เลยนะ จากตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์มา32กิโลเมตรนะครับ จากตัว ถนนหมายเลข117เนี่ยเข้ามาที่แปลงที่ดิน18กิโลเมตรนะครับจะมีถนนลาดยางเข้ามาคือถนนหมายเลขทางหลวงนะครับนว3009นะครับเข้ามา18กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็จากที่เราไปที่ตัวอำเภอชุมแสงเนี่ยเพียงแค่9กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมนะช่วงเย็นๆเนี่ย บรรยากาศดีนะผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีเงียบนะครับผมเงียบนะ แต่ก็ไม่เปลี่ยวนะฮะท่านผู้ชมนะไม่เปลี่ยวนะผมเข้ามาเนี่ยถือว่ามีบ้านเรือนมีอะไรเข้ามาเยอะแยะเป็นชุมชนเป็นกลุ่มเลยแหละ หลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปดูนะไปดูทั่วแปลงนะครับทั้งหมดนี้นะผมต้องบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ มองหาที่ดินที่จะเอาไว้ทำการเกษตรเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาไว้ทำนานะฮะผมจะบอกว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะมากๆเลยนะครับผม คือมันสามารถที่จะปลูกข้าวได้นะครับข้าวนาปีนาปังอะไรเนี่ยก็จะได้ผลผลิตดีนะครับผมก็อาจจะทำกันปีละ 2-3 ครั้งนะครับผม ส่วนเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าข้อจำกัดของมันนะเท่าที่ผมสังเกตดูบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้ามาผมต้องบอกว่าอำเภอชุมแสงเนี่ยบริเวณเนี้ยต้องบอกว่ามันอยู่กับอยู่ในแนวส่งน้ำของเขื่อนภูมิพลนั่นเองนะน้ำที่เอามาที่ผ่านคลองที่เราเห็นเนี่ยครับผมก็จะมาจากเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับผมเรื่องของน้ำท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะถามว่าแปลงนี้น้ำท่วมไหมผมบอกตรงๆเลยว่าน้ำท่วมนะฮะมันก็จะท่วมตาม ปริมาณหรือฤดูกาลของน้ำนะครับถ้าเกิดน้ำเยอะหน่อยก็ที่นี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะอันนี้คือเป็นข้อจำกัดนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากมีที่ดินนะครับมีที่ดินเอาไว้ทำการเกษตรหรือจะเอาไว้ปล่อยเช่าเอาไว้ปล่อยเช่านี่ก็เหมาะมากๆเลยนะครับผมก็จะมีคนที่จะเช่าอยู่นะครับ แต่ผมมองว่าที่แปลงนี้ผืนนี้นะครับมันไม่เหมาะที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัยนะ ด้วยเหตุผลอย่างที่ผมบอกไปเป็นเรื่องของน้ำนะครับผมน้ำอาจจะท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมรับข้อจำกัดของข้อนี้ได้ก็ผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหานะฮะส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถือว่าสะดวกอยู่ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้กับชุมชนนะครับใกล้ตลาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้าไปที่ตัวอำเภอก็ไม่ถึงกับไกลนะครับเพียงแค่9 กิโลเมตรเท่านั้นเองส่วนแหล่งน้ำในการเกษตรเนี่ยผมต้องบอกว่าแหล่งน้ำเนี่ยก็คือจะมีน้ำให้ใช้ตลอดเลยอยู่ติดกับแปลงเราเลยนะท่านผู้ชมนะทางด้านฝั่งทางด้านหน้าผมที่ผมยืนอยู่นี่นะครับผม ส่วนเรื่องราคานะครับผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมไปว่าราคาที่แปลงนี้ถือว่าไม่แพงนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดมองที่หาที่ดินว่าอยากได้ที่ดินที่ราคาไม่แพงนะครับอยากจะเก็บไว้นะครับเป็นมรดกหรืออาจจะเอาไว้เก็งกำไรหรือจะเอาไว้ทำปล่อยเช่าทำการเกษตรนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเหมาะนะฮะราคาที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่ไร่ละ 95,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่กำลังดูอยู่ก็รีบตัดสินใจนะครับอยากเข้ามาดูประชมก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน เข้ามาทางช่องมามาพาดูนาของเราได้นะฮะติดต่อตามเบอร์โทรตาม ID Line ที่ผมจะลงไว้ให้นะครับผมสามารถจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องขอฝากท่านผู้ชมไว้นะครับถ้าเกิดชอบนะฮะที่ดินแปลงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีข้อมูลสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ